Hi ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ เกม FIFA นะครับ EA Sport FIFA Mobile นะครับได้อัปเดตนะครับเป็นนักเตะใหม่ที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่า น่าจะมีกิจกรรมใหม่นะครับ ข้อมูลใดผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ผมไม่ใช่สายข้อมูลอะไร ขนาดนั้นนะครับเพิ่งเล่นได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ก่อนดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็นี่นะครับคือนักเตะที่จะเข้ามาใหม่นะครับของ National Hero เขาบอกว่าอะไร The Best for Week 1 สัปดาห์แรก ของกิจกรรม National Hero นะครับ จะเริ่มขึ้น ในวันประมาณวันที่ อัปเดต Reset นะครับ ก็นักเตะที่ ดังๆนะครับ ก็นี่เลยตำนานผมไม่ค่อย รู้ชื่อเท่าไหร่นะครับ คนแรกเซฟเชนโก้ปะ มี คีนนะครับ แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับ เดปิโรคูรูเซฟสกี้อะไรเงี้ย ดังๆก็ฮาแลนด์นะครับ ลินเดเลิฟ เอาเป็นว่าไปดู ในเกมละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวนักเตะนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับผม เราจะมาดูค่าพลังตำนานกันก่อนนะครับ อันนี้รอยคีนนะครับสำหรับแฟนแมนยูเลยนะครับน่าชื่นชอบนะสำหรับตำนานตัวนี้นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ4ดาว ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักเตะตำนานเท่าไหร่นะครับ แฟนบอลยุคใหม่ 3 6 ประมาณ 10 หลอดนะครับ น่าจะนะ รอยคีนดีในด้าน ความก้าวร้าวนะครับ ซึ่งแฟนแมนยูก็รู้นะครับ รอยคีนเขาโหดอยู่แล้วนะครับ tackle แบบยืนนะครับ การรับรู้นะครับ เล่นกลางการเปิดบอลการส่งลูกไกลนะครับ ลูกโทษการเล่นความเร็วก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ความขยันในการบุกกลางนะครับ ตั้งรับสูงนะครับ กำหนดท่า skill ครองบอลครึ่งบอลการฉลอง ชกกำปั้นนะครับ ก็นี่นะสำหรับรอยคีนแฟนแมนยูน่าจะชอบนะครับ น่าซื้อไปใส่ทีมกันเลยแหละ คนนี้ผมไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก อันนี้อะไรเซฟเชนโก้ใช่ไหม ไม่รู้ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองไปเปิดหาข้อมูลดูคนนี้เปลี่ยนรูปอ่ะ คนนี้น่าจะเปลี่ยนรูปนะครับ ตอนแรกเป็นอีกรูปหนึ่งจำได้ นะครับ แล้วตัวที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ ดีดีเย่ดร็อกบานะครับ แต่ก่อนจะมีแบบมันเป็นตัวแบบไก่ตัวตำนานที่แบบไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ดูนะครับนี่ครับ skill boost นะครับกล้องหน้าตัวต่ำนะครับสำหรับแฟนเชลซีน่าจะต้อง ซื้อนะครับ ถ้าเงินถึงนะ เดี๋ยวก็ ไม่รู้ว่าจะลดไหมนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ รอดูราคาว่าจะลงไหมนะครับ ก็ผมว่าก็น่าจะลงแหละถ้าคนมีเยอะนะครับ แล้วดูค่าพลังนะครับ คุณสมบัติการเร่งความเร็วนะครับ 120 การวิ่ง 110 ก็ได้อยู่ครับ การทำประตู 130 นะครับ พลังยิง 130 คุมตำแหน่ง 130 ลูกวอลเล่ 130 คิดดูค่าพลัง โอ้โห โคตรโหด กระโดดยิง เราดูนี่ครับ การโหม่งครับ 135 แล้วความก้าวร้าว โอ้โห คือแบบ ต้องแบบ อยากลองอะแต่ไม่รู้ผมจะมีเงินไหมนะ ตอนนี้ก็เหลือ 5 ล้าน <laughs> ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนนะครับ ต้องดูกิจกรรมนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนกิจกรรม FIFA ไหมนะครับ FIFA บอลโลกอะ World Cup นะครับ เรามาดูคุณสมบัติ ต่อไปนะครับ สูง 189 นะครับผม ดูความขยันในการบุกสูง ความขยันในการตั้งรับก็สูง นี่แหละ น่าจะดี กำเนิดท่า skill roulette นะครับ การฉลองสไลด์เข่าผายมือ คุณสมบัติในชั้น คุณสมบัติยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับ น่าจะเปิดโหม่งออนไลน์ได้มั้ง ก็นี่นะครับ กดดาวไว้เลย ก็ไปดูตัวต่อไปนะครับ ที่ ผมก็คิดว่าใครๆก็น่าจะอยากได้นะครับ เดี๋ยวรีวิวนี่ก่อน นี่จะเป็น ปีโร่นะครับ ปีโร่ของอิตาลี เป็น striker นะครับ ซึ่ง ผมก็ดูไม่ทันเช่นเคยนะครับ นี่ปีเตอร์เช็คนะครับสำหรับแฟนเชลซี เชลซีมา กี่ตัววะเนี่ย ผมไม่รู้นะผู้รักษาประตู ว่า stat อะไรเป็นไง แต่แฟนเชลซีน่าจะซื้อนะครับ มีคนตั้งรอแล้ว นะครับผมสำหรับ107 107 107 107 107ตำนาน107อันนี้ยัง100อยู่นะครับ ราคายัง100 100 ล้านอยู่นะครับ ดูดิ100 ล้าน ขนาดโดยังเหลือ36เลย คิดดู นี่ยัง60นะครับ เดี๋ยวก็น่าราคาก็น่าจะลงมาอีกนะครับ ตัวที่ผมจะนำเสนอก็คือ จอร์จินโญ่นะครับ จอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นี่ เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์นะครับ แบบฮาแลนด์ฮาแลนด์ นี่นะครับผมก็ฮาแลนด์นะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ5นะครับ ค่าพลังก็10หลอดนะครับทำไมมันทำให้ลายตายมันไม่เขียนว่าเป็นเลข คือการเร่งความเร็ว120ความเร็วการวิ่งก็120พลังยิง103คุมตำแหน่ง103การทำประตู103 คิดดูถ้าฮาแลนด์มันเป็น108ค่าพลังมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ การมงก็ดีนะครับผมความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแข็งแรงกระโดดก็111 skill boost ก็เป็นการยิงลูกนะครับเป็นนอร์เวย์ การ์ดพวกนี้นะจะเป็นฮีโร่แห่งชาตินะครับ น่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้ไปบอลโลกมั้งเพราะว่าเป็นฮีโร่แห่งชาตินะครับ ความสูงโคตรสูง195เซนนะครับ skill เหมือนด็อกบาร์เลยความขยันในการบุกสูงความขยันในการตั้งรับ ก็สูงนะครับ กำหนดถ้า skill ชิงด้วยเส้นสไลด์ด้วยเข่าผายมือนะครับบาดเจ็บ เลี้ยงเร็วโมงลูกทรงพลังอีกแล้วนะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีใครบ้างเนี่ยมีโบนุชี ใครวะอ่านไม่ออกมีคูรูเซฟสกี้ นี่ครับ แล้วมีใครอีกไหม ลินเดเลอร์ครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับ มีคนรอไหมมีคนรออยู่3คนนะครับ30ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็น่าจะลงมา20ได้อยู่ดูดิอย่างโซเรสยัง11เลย แต่คนก็ไม่ค่อยใช้นะครับ โมกาต้านี่ก็ดีนะครับมงได้นะครับ ต้องรอดูนะครับ105 105ตอนนี้ลินเดเลอร์แพงสุดนะครับ มาก็จูดแล้วก็นอยเออร์อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็มีนี่ครับอิโมบิเล่นะครับไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนรูปไหมน่าจะเปลี่ยนรูปเลยนะครับเหมือนเมสซี่อ่ะ ตอนแรกก็เป็นหน้าอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยน มีใครน่าสนใจไหมก็ดูเอาในกิจกรรมนะครับ หรือรอคนอื่นรีวิวก่อนเลยนะครับ ตังผมไม่พร้อมรีวิวนะครับ ท่านผู้ชมก็รอคนอื่นรีวิวนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมนะครับว่าจะมาตอนที่2โอเคนะครับมันก็รีวันให้แล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่2นี่นะครับฮีโร่แห่งชาตินะครับผม เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นแนวไหน อ่าฮะมาแนวนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้นอยู่นะเนี่ย90บวกชนะ8เกมทุกวันนะครับ อ๋อก็ มันได้วันละ3ป่ะเนี่ยเพราะอันนี้เลือกเล่น1เกม อะไรวะเนี่ยอ๋อมันเลือกเล่น1เกม3วันได้1ตัว น่าจะประมาณนี้ เฮ้ยฮาแลนด์มันอยู่ใน pass นะครับนี่ไง มีได้ตัวนี้นะครับ อ่านไม่ออกว่ะของไอไม่ใช่ โอ้โห สวยนะเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับอันนี้คือเหรียญอะไรวะ เป็นเงินปะ ไม่รู้นะครับ มีรูปโลโก้นะครับ โลโก้ NH นะครับแล้วก็ฮาแลนด์จะอยู่ใน pass นะครับผม ผมว่ามีคนเติมเยอะแน่ ถ้าใครอยากขายนักลงทุน อะไรอยากขายก็ซื้อแล้วก็เล่น แม่งก็ซื้อเติมขั้นแม่งเลยนะครับ ซื้อเติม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 ปุ๊บก็ได้ เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์มาขายนะครับสำหรับคนที่รอซื้อใครอยากได้กำไรก็รีบขายก่อนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย วิธีเล่นอีเวนต์เป้าหมายของคุณคือการได้รับแต้มจากประเทศโทเค็นและโลก ประเทศโทเค็นโลกและกุญแจประเทศ รับพวกนี้ ใช้หน่วยเงินอีเวนต์ได้มาจากบทอ๋อจะเป็นเงินของอีเวนต์นี้หรือเปล่า ต่อมาที่แลกเปลี่ยนนี่ไงมีแลก เฮ้ยตัวนี้แลกอ๋อรางวัลที่เป็นไปได้เอ้า ก็แลกเปลี่ยนไอคอนพราม รางวัลที่เป็นไปได้ และรางวัลที่ได้แน่นอนงงว่ะ สรุปได้หรือไม่ได้มีวารัตินะครับฮีโร่แห่งชาติ30ตัว overall 90บวก ก็สามารถแลกไว้ได้เดี๋ยวอันนี้ใครนะ นักเตะแห่งชาติ overall 90บวกเอ้าทำไมอันนี้ใช้น้อยกว่าวะ5ตัว โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราศึกษาสักครู่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ โอเคประมาณนี้สิทธิ์ประจำวัน ก็รับไปนะครับ ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ มีได้อะไรไหม มีได้นี่นะครับ ชื่ออะไรวะ ลืม แมตช์ระดับประเทศ ก็น่าจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ เอากุญแจมาปลดล็อก เดี๋ยวให้มันกิจกรรมไปสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับอันนี้ก็น่าจะรับเหมือนกันนะครับรับเอาไปเล่นนะครับ นี่เลย นะครับผม vs Tackle แบบกำหนดนะครับ เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนอีกทีนะครับ อันนี้ก็ดูโฆษณาเอา แล้วก็มาได้ตัว ตรงนี้ น่าจะเล่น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 แล้วก็แลกเหมือนกันนะครับ ต้อง รอบโลก รอบโลกอ๋อ นี่ไง ไม่รู้จักใครสักคน <laughs> ส่วนมากจะเป็นประเทศที่แบบ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นยูเครนอะไรเนี่ยมันก็ดังเลยแต่แบบ นักเตะมันระดับโลกไม่เยอะอะไรนะครับ ก็เยอะแหละก็มีซิชินโก้อะไรพวกเนี้ย ของเมสซี่อะไรเนี่ย ก็ถ้ามีโฆษณาให้ดูนะก็ดูให้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับ Star Pass นะครับ Star Pass ยังไม่มานะครับเดี๋ยวรอเป็นอัปเดตคลิปหน้านะครับ แล้วก็มีทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับอันนี้ก็ตอนแรกมันก็มีนะแล้วมันก็หายไป นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปสามารถแลกได้นะครับนี่ ตามนี้ ก็จะน่าจะรีเป็นสัปดาห์แหละ มีเรโน่มีเคนอะไรพวกนี้ นะครับผม หลักนี่หลักก็ไปเล่นเอานะครับ อันไหนมีให้เล่นก็เล่น ให้หมดนะครับถ้าอยากทันกิจกรรมนะครับ เมื่อกิจกรรมที่แล้วผมไม่รู้ผมมาเล่นทันตอนหลังๆนะครับก็คลิปนี้ครับมีแค่นี้ครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับแล้วก็ เข้าไปเล่นกิจกรรมใหม่นะครับผมเข้าไปเป็นสปอนเซอร์นะ <laughs> ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบายจ้า